สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ อ่า หลังจากที่เมื่อคืนนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เล่นอยู่อ่าอำเภอสุวรรณภูมิค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะมื้อนี้ก็นอนพักผ่อนตื่นขึ้นมาแล้ว เลยสิมาเลือกไอ้ ชุดชุดค่ะ ชุดให้หมดแมวล่ามาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณจุล สุรชาติกุดเทิงค่ะ สวัสดีพี่น้องที่บ่ทันเอ่ยนามเมื่อตะกี้ค่ะ นามบ่ทันทันค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้อ่า สิมาเลือกชุดให้บอสค่ะ สวัสดีมุนินค่ะ สวัสดีพี่น้องร่มเปลี่ยนทิศค่ะ สวัสดีหนูหันค่ะ สวัสดีปุ๊กลุกเพชรบ้านแพงค่ะมื้อนี้ มาเบิงชุดค่ะสิให้บอสโจค่ะ อยู่อ่าหน้าบขสจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ พี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีมุนินผู้หญิง มีไส้ข่อยบ่มีค่ะ พี่น้องค่ะมาเบิ่งซอยกันค่ะ พี่น้องอยากได้ อยากได้สีได้สุดได้มาเลือกซอยในเด้อค่ะ พี่น้องค่ะเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งค่ะ ชุดสวยๆงามๆค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะเจ้าของร้านเพิ่น ชุดบักงามเลยค่ะ พี่น้องขานี่ ชุดนี้บ่ ชุดนี้ก็งามค่ะ พี่น้อง สวัสดีพี่น้องยี่สิบหกคนครับตันว่าสวัสดีครับเจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณบาตนาใจค่ะ พี่น้องขาใส่หน้ากากในยายโตยอ๋อ อาใส่มันก็สิเว้าบ่ถนัดค่ะ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เป็นห่วงเด้อค่ะ เด้อ ค่ะ นี่ค่ะ ชุดไหนงามแน่ค่ะ พี่น้อง สวัสดีพี่น้องสามสิบท่านค่ะ นี่แหละค่ะ พี่น้องค่ะชุดที่ยายโตยว่า ใส่บอสโจใส่ค่ะ พี่น้อง สวัสดีค่ะ ท่านเนตร กัญญาประสิทธิ์สวัสดีจ้ายายโตยสวัสดีค่ะ พี่น้อง เอามาเลือก สุดซอยในค่ะมื้อนี้ ยายโตอยู่ร้อยเอ็ดอยู่บ้านใดจ้าโอ้บ้านเล่าขามค่ะ บ้านเล่าขามตำบลสีแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อค่ะเด้อ วัฒนชัยธนานันท์ดูแลสุขภาพเด้อโอค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ พาพี่พาน้องไปเบิ่งค่ะ ชุดย้อนยุคค่ะ พี่น้องสิเลือกอันนี้ล่ะ ให้หนุ่มโจจัดให้หนักๆเลยเด้อค่ะยายโอ งามบ่ค่ะพี่น้อง นี่ งามบ่ค่ะพี่น้อง ชุดส้มกระโปรงลาย <laughs> ชุดส้มกระโปรงลาย มีหลายรูปแบบค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ งามค่ะพี่น้องมีแต่ชุดงามๆเลือกบ่ถูกเลยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ไส้ปุกลุกค่ะ ปุกลุกเพชรบ้านแพงค่ะเนี่ย สวัสดีหมูหันชุดดอกไม้ค่ะ เอาข้างสุดสีส้มนั่นอ๋อแม่นบ่ <laughs> มาเบิ่งอีกค่ะพี่น้องพามาเบิ่งอีกหลายค่ะ ไม่ใช่มาเบิ่งแล้วท่าน เดี๋ยวเอา ตรงกลางแม่ตรง ชุดนี้ก็งามมาเบิ่งหลายๆชุดก่อนค่ะพี่น้องค่ะพามาเบิ่งหลายๆชุดก่อน นี่ค่ะ ชุดนี้หวานค่ะพี่น้องหวานแหววเอาแบบดอกไม้หลายๆ แม่นบ่พี่น้อง ค่ะ มีหลายแบบค่ะพี่น้อง มีหลายแบบค่ะพี่น้อง เอาลายแดงพะนะ แม่นบ่ค่ะ อันนี้ก็ดอกคือกันค่ะ อันนี้ นี่ค่ะพี่น้อง ลายนี่ก็สวยค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกก่อนค่ะพี่น้องค่ะบ่ทันตัดสินใจค่ะเลือกบ่ทันถูกอยู่ ผ้าสีดำ เนี่ยพี่น้อง แต่งามๆค่ะ หรือว่าสิเอาเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แบบนี้ก็งามค่ะ สีชมพูสวยพะนะอ๋อจัดสวยๆจัดสวยงามค่ะแม่นบ่ค่ะข้างสีชมพู อันนี้แบบแบบเป็นกางเกงค่ะพี่น้อง นี่แบบเป็นกางเกงค่ะ แบบเป็นกางเกง สีนี่ก็งามค่ะพี่น้องค่ะสีเหลืองค่ะ สีชมพูพับผิวบอด คอเล่าข้นขาวอ๋อแมนแมนค่ะแมน นี่อันนี้เป็นแบบกางเกงค่ะ เป็นแบบกางเกง เป็นแบบกางเกง อันนี้เครื่องประดับค่ะพี่น้อง เป็นดอกไม้เป็น ชุดนี้บ่พี่น้อง เอาลายๆมาลองกองแกง <laughs> แม่นบ่ค่ะ อันนี้คุณพี่เจ้าของร้านเพิ่นค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
ไอ้อยากได้ชุดไอ้เป็นอันย้อนยุคไหมค่ะ
จ้า
อันพามาเบิ่งแหน่ค่ะ คุณพี่พามาเบิ่งแหน่ไอ้
อันนี้ชุดละหกร้อยค่ะร้อยถ้าเอาเยอะก็ลด
อ๋อ
ค่ะ อันนี้ก็หกร้อยบาท
อ๋อ
อันนี้ก็ห้าร้อยบาท อันนี้ผ้าทีซีห้าร้อยอันนี้ห้าร้อย
อ๋อ
อันนี้สามร้อยจ้ะ
อ๋อ
ว่าไหนค่ะ
เอาอันไหนดีเนาะบาดนี้เนาะเลือกบ่ถูกเลยค่ะพี่น้องขาสิเอาอันไหนดีเนาะนี่เนาะที่เป็นดอกไม้สามสีนั่นอยู่หม้องใดเนาะดอกไม้สามสี ตรงไหนหนอดอกไม้สามสีไหนดูซิอ๋อหรือนี่บ่กระโปรงบานๆอืมงามครับพี่น้อง
กระโปรงอย่างเดียวไม่มีใช่ไหมคะกระโปรงอย่างเดียว
สร้อยมุกขาวเขียวเขียวสร้อยมุกเขียวเขียวเสื้อสีส้มๆนั่นอ๋อนี่บ่ค่ะพี่น้องชุดนี้แหละพะนะ <laughs> แม่นบ่ค่ะพี่น้องอืมชุดนี้พะนะแม่นแม่นแม่นกางเกงครับเอาแบบเป็นกางเกงอ๋อ ชุดนี้ก็งามค่ะพี่น้องค่ะ ชุดนี้ก็งามมันลายดีแต่ว่าบ่มีดอกค่ะ ชุดหลายเด้อค่ะพี่น้องมาผู้เดียวบ่จักสิเลือกเลย บ่รู้ว่าสิเลือกเอาแบบใดค่ะพี่น้อง อืมขอมาเบิ่งชุดนี้ก่อน ขอมาเบิ่งชุดนี้ก่อน พี่น้องคะ ผู้ใดอยากได้ก็เชิญได้เด้อค่ะพี่น้องคะ อ่าหน้าบขสจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ตรงข้ามสะพานลอยค่ะ ตรงข้ามสะพานลอยนะคะ นี่ค่ะหน้าบขสจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สวัสดีอ้ำพัชราค่ะ คุณอ้ำพัชราค่ะ สวัสดีพี่น้องภาษาอังกฤษค่ะ อาจสิอ่านบ่ได้เด้อค่ะเพราะว่า บ่ได้ภาษาอังกฤษค่ะ สีใดดีหนอ สีไหนดีหนอ สีใดดีหนอค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะ อันนี้งามบ่ค่ะพี่น้อง สีนี้งามบ่ หรือว่าสิเอาเป็น อันนี้ของผู้ชาย นี่เป็นชุดผู้ชาย ผู้ชายค่ะ มีสิเอาแบบนี้บ่ให้เพิ่นน้อ โอ้ย อันนี้ก็น้อยโพดเนาะ หุ่นน้อยโพด สีนี้งามค่ะพี่น้อง แต่เลาคือสิใส่บ่ได้ดอกเพราะว่า เอวน้อยโพดค่ะ เอวน้อยซะเหลือเกินตัวนี้ ให้ยายโต่ยเลือกยายโต่ยมักสีนี้ครับพี่น้อง นี่มักชุดนี้ มักหลาย ตัวนี้ก็มักค่ะ แต่ว่าตัวนี้งามกว่าค่ะพี่น้อง งามหลาย จะเอาอันใดดีน้อ คือมักตัวอยู่หุ่นนี่แท้นี่คืองามแท้พี่น้อง ตัวอยู่หุ่นสีนี่งามค่ะ งามหลาย เป็นกางเกงงามแรงค่ะ แต่ว่าก็บ่เอาดอก เพราะว่าเลาผู้เลาผู้ใหญ่ค่ะ มันเป็น มันบ่มีหุ่นใหญ่ สวัสดียาวชลบุรีค่ะ มาเลือกชุดซอยแหน่พี่น้อง ชุดทองกวาวค่ะ สาวทองกวาวนี่สิ เอาไปให้บอสใส่ค่ะ บอสใส่ บอสใส่ พาพี่พาน้องมาเบิ่งหลายๆก่อนค่ะพี่น้อง หลายๆก็เลือกบ่ถูก ผ่านไปก่อนค่ะ อืมก็แบบนี้ จะเอาอันใดน้อนี่นี่นี่สีอันใดงามน้อสีตัวใดงามอันนี้สีเขียวค่ะ สีเขียวมรกตดูสิอ๋อตัวนี้เป็นเสื้ออันนี้เป็นเสื้อเสื้อตัวใดดีเนาะโอ้เสียกับตัวใดเนาะพี่น้องเอ้ยมาซอยเลือกนั่นเป็นหยังเลือกบ่ถูกเลยค่ะพี่น้องค่ะเลือกไม่ถูกเลยสวัสดีค่ะสวัสดีคนบ้านป่าค่ะสวัสดีรัชนนท์ค่ะสวัสดีออปโปค่ะเอาจังไดน้อดี ภูมิปากปัง สวัสดีค่ะ สวัสดีมินฟิชชิ่งค่ะ สวัสดีนอจากชัยค่ะ สวัสดีพี่น้องหลายๆคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีพี่น้องหลายๆคนค่ะ เอ้า รอลุ้นเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าลุ้นเบิ่งว่า ยายโต่ยสิตัดสินใจเอาตัวใดค่ะ ตัดสินใจเอาตัวใดดีเนาะ สวัสดีคทาธรค่ะ ฝาก สอบถาม หลายแรงค่ะพี่น้องคะเลือกก็บ่ถูก สวัสดีอาบาจ๊ะหัวใจศิลป์สวัสดีนงนุชค่ะ พี่สาวข้าง สวัสดีคุณน้ำฝนค่ะ เสียวแท้เด้อค่ะพี่น้องมันเสียวแท้ๆเลย เสียวอันใดน้อ รักพี่เสียดายน้อง รักพี่เสียดายน้องจังเลย ขอบคุณ ท่านผู้ชม ยี่สิบเอ็ด คนเด้อค่ะ พี่น้องค่ะยังอยู่นำกันขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมนำกันค่ะ เดี๋ยว อ่า ขออนุญาต เลือกชุดก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ชุดหลายแรงค่ะในร้านเพิ่น ชุดก่อนค่ะ ว่าสิเอาชุดไหนค่ะพี่น้องครับโปรดติดตามเด้อค่ะเด้อสำหรับตอนนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่น้องที่เข้ามา เบิ่งมาชมนำกันค่ะ